รีวิวค้ำหลังคานะครับผม L36 นะครับผม มาติดตั้งแล้วก็จะมารีวิวให้ชมนะครับ ว่าติดตั้งยังไงนะครับผม สำหรับงานหลังคาเรานะครับ เป็นงานสแตนเลสนะครับสแตนเลส304นะครับผม นี่ครับ นี่ครับ ตรงนี้จะแข็งแรงมากนะครับผมคือถ้าค้ำแข็งแรงแค่ไหน ถ้าจุดยึดหรือหูยึดไม่หนานะครับผมค้ำจะไม่แข็งแรงนะครับ การติดตั้งสำหรับรุ่น L36 นะครับ ลูกค้าต้องเจาะพื้นนะครับผมนะครับแล้วก็ใส่คั่นกลางแบบนี้เลยครับผม 1 ชุดในราคา 1,390 บาทนะครับ รวมเก็บเงินหน้าบ้านนะครับผม งานสแตนเลสนะครับไร้ข้อต่อนะครับ แข็งแรงมาก เหมือนที่ช่างบอกเลยครับผมค้ำจะแข็งแรงแค่ไหนถ้า หูตรงนี้รับน้ำหนักไม่ได้นะครับผมไม่แข็งแน่นอนตัวนี้เป็นเหล็กหนานะครับผมหนาแล้วก็แข็งแรงมากครับ ก็ช่วยยืดอายุของหลังคานะครับผมหลังคาแตกหลังคาสั่นได้นะครับผม ในราคา 1,390 บาทนะครับ รวมเก็บเงินหน้าบ้านนะครับผมการใส่หัวจอยก็ใส่แบบนี้นะครับผมประกับรัดแล้วก็มีน็อตมีอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม มาประมาณนี้นะครับผม ถ้าสนใจก็สั่งซื้อเข้ามานะครับ อู่ช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ที่เพจช่างบิ๊กเทอร์โบนะครับ ขอบคุณครับผม